สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ข่าว108ช็อปนะครับ แล้วพบกับผมเช่นเคยครับพบกับเด็กชายเดวินวุฒิครับ วันนี้เราได้ข่าวว่า วันนี้ข่าวก็ เอา อ้าว ข่าววันนี้ ไม่มีอะไร สวยลงไงข่าวไม่มี ปิ๊ง คิดออกแล้ว คือว่าข่าววันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวันนี้ อากาศจะดีมากเลยนะครับอากาศจะแจ่มใสสุดๆเลยนะครับแจ่มแจ้งเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับอากาศวันนี้เย็นสบายดีนะครับเหมาะสำหรับไปเที่ยวทะเลนะครับ ปรากฏว่า
น้ำท่วมใช่ด้วยสึนามิลงแล้วว้ายไหนข่าวบอกว่าอากาศดีไง
จนในที่สุด ข่าว108ก็ถูกแบนอย่างเป็นทางการ จบ หรือเปล่า นี่คือใบข่าว อากาศไม่ดีไม่ควรไปทะเลนะครับ